สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กัน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ
ค่ะ
คุณกันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างเดือนพฤษภาคมแล้วใกล้จะครึ่งปีแล
อืม อื้
วเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
ม
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะ จะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
มาเลยค่ะ คุณกัน คุณเนี่ยนะน่าอิจฉาหลังจากที่ดาวพฤหัสเล็งลัคนา แล้วตอนเนี้ยศุกร์ก็มาเล็งอีก พฤหัสศุกร์เล็งคุณมาเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาไปจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ย โอ้โห มีความแบบแฮปปี้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเหมือนว่าจะเข้าทางคุณแล้วนู่นนี่นั่น แต่จิตใจคุณน่ะก็ยังอบอ้อมอารี แหมจะทำอะไรจะพูดอะไรจะอะไรยังไง
ค่ะ
ก็ต้องนึกถึงคนที่เขาโดนพาดพิง คุณก็จะไม่ทำร้ายใครอีกเช่นกัน เนี่ยเนี่ยมันเป็นความอึดอัดนะ แต่มันทำให้ตัวคุณโตได้ไม่เต็มที่
อืม
พิมบอกเลยว่าคุณกันคุณต้องเปลี่ยนนิสัย พฤหัสเล็งลัคนาเนี่ยผู้ใหญ่จ้องมองอยู่ อ่ะ ผู้ใหญ่จ้องมองอยู่ ยิ่งคนอยู่ในองค์กรเนี่ยนะ คุณต้องพยายามแบบพิสูจน์ความเป็นตัวคุณขึ้นมา แต่เราไม่ต้องไปเหยียบใคร เราต้องทำความถูกต้องเข้าไว้ สร้างผลงานดีๆเข้าไว้ กว่าผู้ใหญ่จะมาเล็งคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เชื่อไหมว่ามันนานนะ
อืม
แล้วคุณอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับพยายามไม่อยากจะออกหน้า พยายามทำงานอยู่ข้างหลัง พยายามเป็น backup ให้คนอื่น พยายามไม่อยากเด่น ไม่อยากดัง ไม่อยากอะไรทั้งนั้น อยากอยู่เรียบๆ แต่มันทำไม่ได้ในเวลานี้ เพราะฉะนั้นในเวลานี้คุณต้องพยายามแสดงพลัง อ่าแสดงเขาเรียกว่าอำนาจ
อ่า
หรือแสดงความสามารถที่คุณมีออกมาให้ได้เต็มที่ เพราะถ้าคุณแสดงออกมาในปีนี้นะ ปีหน้าเนี่ยพฤหัสเป็นราชาโชคด้วย มันจะทำให้ตัวคุณน่ะมีดีในหลายๆส่วนขึ้นมาเลยแหละนะ ต่อกันในวันที่สิบห้าพฤษภา
ค่ะ
สิบห้าพฤษภาดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะ
ค่ะ
ดาววินาศเดินเข้าสู่ภะเนี่ยตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำนู่นทำนี่ทำนั่นเกรงใจคนอื่นเนี่ยมันคือความเกรงใจโดยใช่เหตุอะนึกออกไหมถ้าคุณไม่เกรงใจถ้าคุณทำตามด้วยความถูกต้องถ้าคุณมีความรู้สึกว่าโอเคเนี่ยถูกต้องแล้วฉันจะพูดฉันจะทำอะไรเนี่ยมันก็สิทธิ์ของฉันเพราะมันคือความถูกต้องอันนี้จบแต่คุณน่ะไปเกรงใจคนอื่นมันก็เลยทำให้ความเกรงใจน่ะย้อนกลับมาทำให้ตัวคุณมีปัญหาถ้าคุณมีปัญหาระหว่างวันที่สิบห้าพฤษภาเป็นต้นไปนะให้รู้ไว้เลยว่าการแก้ปัญหาที่ถูกต้องคือแก้ที่ตัวคุณคุณพยายามเดินสายกลางเดินตามความถูกต้องเข้าไว้อย่าไปชะล่าใจทำให้คนอื่นนะพูดออกไปแล้วมันมากระทบตัวคุณทำให้คุณเหมือนกับว่าเสียคะแนนในเรื่องการงานนะ
อ่า ค่ะ
เรามาต่อกันในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาเลยค่ะ ดาวอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิเสียงดังเลยคราวนี้
เดินแรงมากเลย
ดังเลยเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะเขาเป็นดาวมรณะมรณะปัตตนิสัมพันธ์สหัสชะอืม
อือฮึ <laughs>
อ่ะเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วปัตตนิมรณะคุณอ้อยช่วยหน่อยตอนนี้เหนื่อยแล้วเนี่ยเป็นอีกแล้ว
บอกสิ <laughs> นิ่งให้ได้ที่สุดนิ่งมากๆค่ะนิ่งมากๆ
อืม อืม
สงบสยบความเคลื่อนไหว
อืม
จริงๆแล้วคุณกันเนี่ยเขาตกผลึกมาตั้งแต่ช่วงปลายปีแล้วนะว่าเขาจะไปทางไหนดีตอนนี้ให้เอาช่วงแบบนั้นนะคือการคิดการทำงานภายในอ่ะออกมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม บางทีการที่เขาอะตัดสินใจไปแล้วอ่ะคิดไปแล้วว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นแต่พอมันถึงจังหวะที่ปัตตนิมรณะอีกครั้งหนึ่งก็เริ่มไม่มั่นใจในการตัดสินใจครั้งก่อนแล้วว่ามันถูกหรือเปล่าอ่ะ
อืม คุณคิดไปแล้วคุณคิดไว้แล้ว แล้วตอนนั้นคุณตั้งใจไว้แล้ว แล้วคุณมองเห็นลู่ทางแสงสว่างแล้ว
อืม
ให้เชื่อมั่นตัวเองค่ะ
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เรื่องคู่นะพยายามตัดก่อนอย่าไปคุยอย่าไปค้นอย่าไปอะไรขึ้นมาอย่าไปขยี้
อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด
เอออยู่กับตัวเองก่อนแล้วก็เรื่องคู่ก็พยายามแบบคุยกันไปคุยกันไปคบกันไปอยู่กันไปอย่าสร้างปัญหาอะไรนิดหน่อยที่รู้สึกไม่เข้าหูฟังแล้วหูร้อนหันหูไปทางอื่นค่ะคุณพยายามอย่าไปฟังอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบอยู่กับตัวเองอยู่กับจิตเราเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ความรักไม่ได้แย่แต่อยู่ที่มุมมองอยู่ที่ตัวคุณคิดอ่ะคู่เดือนนี้ไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่ต้องระงับจิตใจต้องนิ่งเข้าไว้ต้องระงับอารมณ์ให้ได้ระงับปากเราให้ได้ด้วยห้ามมีปากเสียงด้วยสำหรับคนไม่มีคู่ก็สบายใจไปเลยค่ะเพราะว่าเดือนนี้คู่ไม่ถูกใจจะคุยจะคบกับใครมันก็ยังไม่ใช่ตัวจริงเพราะฉะนั้นเราก็คุยไปเรื่อยๆคบไปเรื่อยๆก็ถือว่ามีเพื่อนคุยเพื่อนเที่ยวก็พอนะอันนี้เรื่องคู่นะแล้วพอมาต่อกันในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาค่ะดาวศุกร์ค่ะคุณย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะอืมพอหลังวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาเนี่ยการเงินของคุณเข้ามรณะเท่ากับว่าหนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ยการเงินเดินดีมากการเงินเดินดีมากมีการรับเข้ามาเยอะมากแต่พอหลังวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปมีรายจ่ายเข้ามารอแล้วแต่ยังดีที่คุณมีจ่ายเพราะว่ารับมาตั้งยี่สิบห้าวันอ่ะเลยห้าวันสุดท้ายอ่ะคือมีจ่ายอ่ะแล้วก็มีหมุนมีอะไรต่างๆแต่คุณก็อีกนะก็คิดมากอยู่แล้วเรื่องการเงินการทองด้วยก็มีความรู้สึกว่าเออมันจะต้องมาวางผงวางแผนอะไรตอนนี้การเงินคุณเริ่มคิดเปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่าการเงินของคุณเริ่มคิดแล้วว่าเออถ้าฉันรับมาเท่านี้ฉันมีรายจ่ายเท่านี้ฉันไม่พอฉันต้องทำอะไรเพิ่มแต่ตอนนี้ในชีวิตคุณกันนะพิมพ์บอกนิดนึงว่าทุกอย่างลงตัวหมดยกเว้นเรื่องคู่
อืม อ่ะเอาอย่างนี้ค่ะ
อืม อืมเหนื่อยเลยใช่ไหม
<laughs> คือเอาคือเอาประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้มาไม่ใช่ประสบการณ์ของตัวเองคนเดียวนะคะประสบการณ์จากที่เราได้พบได้เห็นได้เจอมาก็คือบอกเขาแบบนี้ค่ะว่าณช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากในการอยู่กับตัวเองค่ะแล้วการอยู่กับตัวเองครั้งนี้จะทำให้คุณค้นพบอะไรบางอย่างให้คุณรู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่
อืม ค่ะ อืม
แล้วเทคนิคของระยะเวลาที่คำว่ามรณะเนี่ยแปลว่ากล้าเผชิญกับความจริงค่ะ
ค่ะ
อะไรที่มันเป็นความจริงซึ่งบางทีเราหลีกหนีไม่ยอมเผชิญหน้า
เออ
ตอนนี้คือจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เป็นความจริงไม่ต้องเข้าข้างตัวเองแล้ว
อืม
ไม่ต้องเข้าข้างคนอื่นมากแล้วตอนนี้ให้คิดถึงความสบายใจของตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ
นะคะช่วงระยะเวลานี้ปลายเดือนพฤษภาจนถึงตุลาจะเป็นช่วงระยะเวลาตัดสินใจ ครั้งสำคัญของคุณค่ะ
อือฮึ
เรื่องเก่าๆจะย้อนกลับมาให้คุณพิจารณาอีกรอบหนึ่ง ถ้าใช่คือใช่ ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่นะคะ
อือฮึ
ไม่ต้องกัดลิ้นตัวเอง <laughs> ไม่ต้องยอมกลืนเลือดค่ะ
<laughs> กัดฟันเลยค่ะ <laughs> อืม
<laughs> สิ่งที่ใช่จะยังคงอยู่ หลังจากนั้นคุณจะหันกลับมายิ้มกับตัวเองแล้วบอกว่า ดีแล้วที่เราตัดสินใจแบบนี้
ค่ะ
ริต้าเคยเจอมาแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยมาบอกมาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ให้
อือฮึ
นะคะ คุณก็เคยเจอมาแล้ว
อา
คุณก็ตัดบางสิ่งที่คิดว่ามันไม่ใช่ออกไปแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นเราอะยิ้มให้กับตัวเองได้ แต่ไม่ต้องไปร้องไห้กับคนทั้งโลก เราก็ต้องยิ้มให้กับคนทั้งโลกเช่นกัน คุณกันคุณเปลี่ยนได้แล้วนะ คุณต้องเข้มแข็งขึ้นมา อย่าเกรงใจใครจนคุณลืมความเป็นตัวตนของคุณนะคะ
ณช่วงเวลานี้ตัวเองสำคัญที่สุดค่ะ การทำงานภายในสำคัญที่สุดค่ะ
ค่ะ
คนที่หวังดีที่สุดกับคุณก็คือตัวของคุณที่อยู่ข้างใน ที่บางทีเขาส่งสัญญาณออกมา แต่คุณไม่ได้ฟัง
อืม
เพราะคุณมัวแต่ฟังสิ่งรอบๆตัว
ฟังคนอื่น
ตอนนี้ฟังยิ่งเงียบยิ่งดังค่ะ
อืม ค่ะ
เราสองคนจะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ